สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลข 3 ตัวตรงๆ 5 ชุดนะคะ เข้าเต็มๆ สูตรง่ายรวยไวเช่นเดิมค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น 2 สูตรย่อยๆด้วยกันเลย สูตรแรกนะคะ นั่นก็คือหลักพันบวกหลักร้อยบวก 10 บน 2 ครั้งบวกหน่วยล่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้บวก 4 แต้มนะคะ เพื่อหาตัวเลขอีก 1 ตัว สูตรที่2นะคะก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น 2 ครั้งบวก 10 บนบวก 10 ล่าง บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะนำไปบวก 3 แต้มค่ะ เช่นเคยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาด สูตรหวยใหม่ๆ หวยเด็ดๆนะคะ เอาละค่ะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ เราขอย้อนไปคำนวณ 1 งวดค่ะ เพื่อตรวจสอบนะคะว่าสูตรนี้เข้าจริงเข้าชัวร์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สูตรแรกนะคะ ก็จะได้เป็น เลข 9 บวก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 เลข 8 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากับ 44 ค่ะ บวกเพิ่ม 4 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 4 และเลข 8 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็นเลข 9 บวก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 เลข 8 บวกเลข 7 เท่ากับ 60 นะคะ บวกเพิ่ม 3 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 0 และเลข 3 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการจับคู่ชุดเลข 3 ตัวกันเลยค่ะ โดยการจับคู่นะคะ ก็จะจับจากซ้ายไปขวาบนล่างนะคะ เราก็จะได้เลขเด็ด ตามนี้เลยค่ะ และเลขชุดนี้นะคะ เลขที่เข้า ตัวตรงๆเลยนะคะ นั่นก็คือ 083 ค่ะ สูตรนี้ค่ะก็ confirm ได้เลยค่ะว่ามีเลขเข้าจริงๆนะคะ เชื่อถือได้ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่จะถึงกันเลยดีกว่า นั่นคืองวดที่ 1 ตุลาคม 2563 ค่ะ เราก็ทำการคำนวณตามสูตรกันเลยนะคะ สูตรแรกนะคะก็จะได้เป็นตัวเลข 4 บวก 0 บวก 8 บวก 8 บวก 7 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะเท่ากับ 27 ค่ะ บวกเพิ่ม 4 แต้มนะคะ ก็จะได้เป็น เลข 7 และเลข 1 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็นเลข 2 บวกเลข 4 บวกเลข 4 บวกเลข 8 บวกเลข 5 บวกเลข 3 บวกเลข 7 เท่ากับ 33 นะคะ บวกเพิ่ม 3 แต้มค่ะ ก็จะได้เป็นเลข 3 และเลข 6 ค่ะ เราก็ทำการจับคู่ชุดตัวเลขกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 7 1 3 1 3 6 3 6 1 6 7 1 และ 6 3 7 ค่ะ รอผลวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ ไม่แน่นะคะ เลขที่เราคำนวณมานะคะ จากสูตรเด็ดนี้อาจเป็นเลข 3 ตัวตรงๆในงวดนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยรวยเข้าไวนะคะ กับช่องงวดนี้รวย